สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้นะคะ เช้าวันที่สามนะคะ มาเจอกับส่วนแบ่งของแม่ตะวันนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ครอบครัวเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราสามเชือกนะคะ ก็ได้ผลไม้นะคะ ที่แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านเข้ามาเมตตานะคะ เติมคะแนนให้กับแม่ตะวันนะคะ ส่วนแบ่งแม่ตะวันนะคะ ดูแม่ตะวันกินนะคะ มุมมามมากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ เติมคะแนนช่วยแม่ตะวันแม่เจ้าคุณแม่มะลินะคะ ช้างทั้งสามเชือกนะคะ ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุขนะคะ ท่านคิดอย่างสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ผลไม้ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ แม่ควานก็ได้ค่าน้ำมันนะคะ ไปตัดหญ้าแล้วก็ซื้อต้นสับปะรดนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราสามเชือกนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ